ขยะกำลังท่วมโลก นี่คือปัญหาใหญ่ของประเทศพัฒนาแล้วและกำลังพัฒนา ผลจากการบริโภคอย่างไม่ลืมหูลืมตา และในบางจุดของกัมพูชาแม้จะท่วมท้นล้นหลาม ผู้คนก็เริ่มตระหนักและตื่นตัวกับปัญหาขยะบ้างแล้ว โดยเฉพาะในกลุ่มคนรุ่นใหม่และเด็ก ปัญหาขยะนั้นซับซ้อนและเกี่ยวพันกับทุกชีวิตอย่างมโหฬารพันลึก ซึ่งลำพังการทิ้งให้ถูกที่ การแยกและการรีไซเคิลนั้น ยังไม่เพียงพอต่อการแก้ไขปัญหากระทรวงสิ่งแวดล้อมกัมพูชาระบุว่ากัมพูชามีขยะมูลฝอยสะสมถึง 3.6 ล้านตันต่อปีในปี 2017 ขยะทั้งหมดได้รับการรีไซเคิลเพียงร้อยละ 11 ขณะที่อีกเกือบครึ่งนำไปเผาหรือทิ้งแม่น้ำก่อปัญหาสิ่งแวดล้อมตามมา ขยะส่วนที่เหลือถูกฝังกลบ แต่จำนวนมหาศาลของมันทำให้ไม่สามารถฝังได้หมด จึงทับถมกองสูงเป็นภูเขาก่อปัญหาตามมาอีกมากมายเพื่อลดปริมาณ ขยะบางอย่างสามารถนำกลับมา reuse หรือรีไซเคิลได้ แต่ก็ต้องผ่านกระบวนการคัดแยกขยะเสียก่อน กัมพูชาไม่มีทั้งการคัดแยกขยะและรีไซเคิลอย่างเป็นระบบ ขาดแคลนสาธารณูปโภครองรับ รวมเข้ากับการใช้และทิ้งอย่างไม่เลือกที่ ปัญหาขยะจึงทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ กลางป่าสนบนภูเขาสูงห่างจากพนมเปญเมืองหลวงไปกว่า100 กิโลเมตรมีโรงเรียนเล็กๆแห่งหนึ่งที่ไม่เหมือนที่ไหน ผนังห้องเรียนห้องนี้มีสีสวยสว่างด้วยขวดแก้วสีน้ำตาลและเขียวใสที่ถูกวางเรียงสลับกัน ปล่อยช่องว่างระหว่างขวดให้แสงธรรมชาติสาดส่องเข้ามาข้างในจนดูโปร่งสบาย ฝาผนังห้องเรียนข้าวของเครื่องใช้และสิ่งประดับ ป้ายขนาดใหญ่หน้าโรงเรียน ลวดลายแผนที่ประเทศถูกประกอบขึ้นจากฝาขวดพลาสติก ของทั้งหมดมาจากของที่คนทิ้งมาจากกองขยะ
I travel around Cambodia many times. I saw the kids, they always walk to school without shoes. Sometimes the clothes is not good, but they still smile to me. They feel happy to be school. When I relax at the resorts or I relax at the waterfall, I see a lot of plastic around my size. So I said, why they do that? So I come back to my room. I say, I need to do something. So I start a mission called Coconut School. I want to connect between garbage problem or environment and education. I want to combine together. Kids, they have to grow up with educations. But behind that, they have to understand about how to care the environments.
ใต้เงาครึ้มของดงสน ทั่วบริเวณโรงเรียนเล็กๆแห่งนี้เต็มไปด้วยขยะ ยางรถยนต์ใช้แล้วถูกวางเรียงสูงเป็นพีระมิดอยู่ข้างทางใช้ปลูกไม้ประดับ เศษท่อ PVC ถูกนำมาต่อให้ยาวและเจาะรูระบายน้ำสำหรับปลูกผัก โมบายจากฝาขวดพลาสติกและขวดใสแกว่งไกวอยู่ในสายลมอ่อนๆ รูกลมของล้อยางกลายเป็นช่องลมที่เปิดให้อากาศภายนอกไหลเข้ามา
You cannot win, but you can use the nature for your benefit. Keep the west, keep the east and west open. Don't worry about the water because no rain in that time.
Okay.
When rain season, you just protect the north
Okay.
because the air come from the north, the water through to your building. That's why.
And no aircon needed.
Yeah, sure. See, we learn about the nature.
ถังน้ำมันขนาด 20 ลิตรถูกตัดเปิดด้านข้างเป็นล็อกเกอร์สำหรับเก็บข้าวของส่วนตัวของนักเรียน ชั้นบนมีขวดพลาสติกตัดครึ่งทำเป็นที่ใส่เครื่องเขียน ด้านล่างมีกล่องกระดาษไว้เก็บสมุดหนังสือ โรงเรียนแห่งนี้มีนักเรียนราว 65 คน ตามกฎหมายของกัมพูชาการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยรัฐนั้นไม่มีค่าใช้จ่าย แต่ที่นี่ถูกนับเป็นโรงเรียนเอกชนจึงต้องมีการเก็บค่าเล่าเรียน
ដាក់ចូលក្នុងហ្នឹង
โรงเรียนที่ถูกสร้างขึ้นจากขยะ
គេយក
ค่าเทอมที่เด็กๆต้องนำมาจ่ายคือขยะเช่นกัน
អត់យកទេអត់យកលុយទេព្រោះយកយើងយកលុយបើយើងអត់លុយទៅមានបងគេអត់ឲ្យចូលបើយើងអត់បើយើងសាលានេះបើសាលារដ្ឋគេអត់យកលុយសាលាអង់គ្លេសក៏គេអត់យកលុយគេត្រូវការគោរពកដងដូចជាដបទឹកសុទ្ធដបកំប៉ុងអីវ៉ាន់ហើយនឹងកយោហើយនឹងគូតកំប៉ុង។
บางครั้งค่าเทอมถูกจ่ายด้วยขวด หลอดพลาสติกหรือไม่ก็ล้อยาง แต่หากไม่มีจริงๆ ก็อนุโลมให้จ่ายเป็นลูกไก่หรือหน่อกล้วยได้ ในโรงเรียนจึงมีไก่ฝูงใหญ่อยู่ในเล้าและกล้วยขึ้นเป็นดงรอให้เก็บกิน And most of students pay with garbage, right?
Go up. Yeah, sure. Most of them, they pay by that. 80% they pay.
With garbage.
20 they pay the banana and chicken.
อุ๊กแวนเดย์ได้แรงบันดาลใจสร้างโรงเรียนจากขยะ หลังจากเดินทางไปทั่วกัมพูชา และเห็นทุกแห่งหนเต็มไปด้วยขยะ
I can see this because after 7 years I spend time to work this. Many young people, they know me. Many young people, they follow my styles. This is the power of rice. Because when they think the garbage still have benefit, they looking benefit. So they use benefit of plastic, garbage. Of course, if you don't divide, you don't manage, everything is useless, right? But if you divide and you manage and use, everything is benefit. So this is I'm doing.
ที่นี่มีครูอาสาสมัครผลัดเปลี่ยนกันมาช่วยสอนหลายคน รายได้ของโรงเรียนส่วนหนึ่งมาจากการบริจาค เช่นเดียวกับชนบทอีกหลายแห่งในกัมพูชา เด็กๆจำนวนมากยังคงยากจนและขาดแคลนโอกาส โรงเรียนขยะสร้างโอกาสให้กับเด็กๆที่ยากจนในพื้นที่ห่างไกล ไม่ต้องพูดถึงการเรียนเสริมรายวิชา สำหรับเด็กบางคนการเข้าถึงการศึกษาขั้นพื้นฐานก็เป็นสิ่งที่ไกลเกินเอื้อม
អ្នកស្វែងអ្នកផ្សេងគេបោះចោលថាសម្រាមអត់មានប្រយោជន៍ទេតែពួកខ្ញុំថាគាត់ថាមានប្រយោជន៍សម្រាមអាចកែច្នៃឈើដូចជាម៉ូតូបើគេកែដូចជាឈើក៏កែច្នៃបានដែរឈើដូចជាម៉ូតូបើគេលក់គេកែច្នៃអំពូ
จุดมุ่งหมายของโรงเรียนไม่ใช่การมีข้างฝาเฟอร์นิเจอร์หรือสนามเด็กเล่นเป็นขยะ แต่คือการปลูกฝังความรู้ความเข้าใจในการใช้ประโยชน์และการรีไซเคิลขยะให้กับเด็กๆ และคงจะเป็นเรื่องดีหากว่าวันหนึ่งเด็กๆจะไม่สามารถจ่ายค่าเทอมด้วยขยะได้อีกต่อไป เพราะนั่นหมายความว่ามีขยะน้อยลงหรือไม่มีขยะให้เก็บอีกแล้ว
What if one day there's no more plastic for students to collect? How they gonna pay?
That's good. That's good. Our permission not to do it for a long time. Because if they don't use a plastic, we don't have no plastic, that's good for us. We are not busy. We spend time to teach them directly.
And how they gonna pay for tuition?
That's okay. We forget it. We forget it. Because we give them, we use a right solution for right problem right now.
Okay.
Yeah. We are not lucky to, they are not lucky to go to gather the plastic on the street. If one day the people understand together, we are blessing from God because we happy. We don't have plastic to use.
ภาพขยะกลาดเกลื่อนตามที่สาธารณะ ถุงขยะวางสุมริมทาง กองขยะน้อยใหญ่ทั่วเมือง กลายเป็นภาพธรรมดาสามัญและอยู่เคียงคู่ในชีวิตประจำวันของคนที่นี่ การบุกตะลุยอยู่ในดงขยะอย่างนี้เสี่ยงต่อการติดเชื้อและได้รับบาดแผล แต่ไม่มีใครป้องกันตัว ขยะตรงหน้าที่จะเอาไปแลกเงินซื้ออาหารประทังชีวิตสำคัญกว่า ท่ามกลางขยะทุกชนิดที่กองสุมปะปนกันหากว่าขั้นตอนการแยกขยะได้รับการปฏิบัติ งานของพวกเขาจะง่ายและปลอดภัยกว่านี้
ឃើញតែជួរគ្រូជួរហើយកំប៉ុងដែកបើអានេះធម្មតាមួយមួយអានេះសំខាន់គេលក់បានលុយអាហ្នឹង មិនសូវបានទេអានេះបានតែជួរហើយក្តាស់សំខាន់ក្តាស់បានច្រើនជាងគេអានឹងវាថោក
ขยะในกัมพูชามีทั้งขยะในประเทศและขยะที่ถูกส่งเข้ามา ต้นปี 2018 จีนยกเลิกการนำเข้าขยะจากทั่วโลก ส่งผลให้ประเทศต่างๆที่เคยส่งออกขยะให้จีนมานานหลายปี ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกา สหราชอาณาจักร และประเทศอื่นๆในสหภาพยุโรป ต้องประสบปัญหาในการหาถังขยะใบใหม่ และถังขยะใบนั้นคือประเทศแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นอกเหนือจากขยะที่ผลิตในประเทศแล้วกัมพูชาเป็นอีกหนึ่งในประเทศที่เป็นจุดหมายปลายทางของขยะจากต่างชาติ ยิ่งกว่านั้นเมื่อพลาสติกคืบคลานเข้ามา ชีวิตก็สะดวกง่ายดายขึ้น พลาสติกอยู่ในทุกอย่างและทุกหนทุกแห่ง
Like we use plastic for everything and everywhere, and there's no recycling or facility that recyclable or that recycle plastic yet. So that's why it's the problem.
You start with cleaning the canal,
Yeah.
right?
Yes.
Can you explain to me how it looked like before?
Before over here, because we think that it is very awful. Why the water have need to have plastic? Why water have no fish or life inside of it? Why it look like dark like this and smell so bad? It's bad for our health, it's bad for environment. So why? We decided combine our mind together and then we started to do this.
เด็กๆรวมกลุ่มกันลงมือลงแรงเก็บกวาดขยะทั้งหลายออกจากคลอง ดูจากปริมาณขยะเป็นงานใหญ่และยากเกินกำลังของเด็กๆไม่กี่คน คลองที่เคยมีขยะท่วมท้นกลับกลายเป็นคลองแบบที่ควรจะเป็น แต่การเก็บขยะจะไม่จบสิ้น หากว่าเก็บแล้วมีขยะใหม่เข้ามาเรื่อยๆ การทิ้งให้ถูกที่แยกและรีไซเคิลนั้นอาจไม่เพียงพอต่อการแก้ปัญหา เพราะปัญหาขยะเป็นวงจรใหญ่และซับซ้อน ตั้งแต่ต้นทางการผลิต การบริโภคและการกำจัด ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชม Channel เล่าเรื่องรอบโลกกับดิฉันกรุณา บัวคำศรี ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพวกเราต่อไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะสำหรับคลิปใหม่ๆที่เราจะนำมาลงค่ะ